ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAKoverseas นะคะ เดี๋ยววันนี้รักจะพาคุณมาเรียนรู้คำศัพท์และการสื่อสารพื้นฐานในภาษาเดนมาร์กเกี่ยวกับใน Supermarked ที่คุณสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
เรามาดูส่วนต่อไปนี้คือหัวข้อที่ให้ความสนใจเป็นพิเศษ โดยเฉพาะผู้หญิงอย่างเรานะคะ คือ ส่วนลด ป้ายราคา และหน่วยวัดกันค่ะ
Tilbud. Tilbud.
แปลว่าข้อเสนอ หรือ สินค้าลดราคา
Salg. Salg.
แปลว่า การลดราคา
Kupon. Kupon.
แปลว่า คูปอง
Prisskilt. Prisskilt.
แปลว่า ป้ายราคา
Kilo. Kilo.
แปลว่า กิโลกรัม
Gram. Gram.
แปลว่า กรัม
Liter. Liter.
แปลว่า ลิตร
Dusin. Dusin.
แปลว่า โหล 12 ชิ้น
Æske. Æske.
แปลว่า กล่อง หรือ ซอง
Pakke. Pakke.
แปลว่า ห่อ หรือ แพ็กเกจ
และถ้าเราต้องการเช็คข้างกล่อง สิ่งที่ต้องรู้คือ ป้ายกำกับคุณภาพอาหารค่ะ
Udløbsdato. Udløbsdato.
แปลว่าวันหมดอายุค่ะ
Bedst før. Bedst før.
ควรบริโภคก่อน วันเดือนปีที่แจ้งบนฉลาก
Nøglehullet. Nøglehullet.
ฉลากคีโฮลคือสัญลักษณ์อาหารสุขภาพ เครื่องหมายแสดงว่าสินค้านั้นมีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดด้านโภชนาการที่ถือว่าดีกว่าค่าเฉลี่ย
Vegetarisk. Vegetarisk.
Vegetarian แปลว่า มังสวิรัติ
Glutenfri. Glutenfri.
Gluten free ใช้บนฉลากอาหาร เพื่อบอกว่าอาหารนั้นไม่มีกลูเตน ซึ่งเป็นโปรตีนที่พบในข้าวสาลี ข้าวบาเล่ ไรย์และธัญพืชบางชนิด เหมาะสำหรับคนแพ้กลูเตน หรือผู้ที่ต้องการหลีกเลี่ยงกลูเตน
อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดเกี่ยวกับคำศัพท์หมวดอาหารหลักกันค่ะ
ถ้าสนใจเนื้อหาแนวนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ด้วยความปรารถนาดีจาก RAKoverseas